กูจับได้แล้ว มานี่ก่อน ไป อย่าดิ้น อุ้ย ทุกคน เขาใช้ ถ้าไม่อยากมีชีวิตก็เชิญเลยครับ ปลาทูไม่ห้าม
ไว้พบกันชาติหน้าแล้วกัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับปลาทูนะครับ วันนี้นะปลาทูได้ไปหาพี่เสือมานะครับ พี่เสือน่ะ ไม่สบายนะ ก็พี่เสือให้กล้องพี่ปลาทูมานะ ปลาทูก็เลยจะขึ้นมาที่บนเขานี้นะทุกคนครับ วันนี้เนี่ยปลาทูได้รับมอบหมายจากท่านมูเซอร์มานะครับ ท่านมูเซอร์บอกว่าให้ปลาทูน่ะ ไปปราบทองอินนะ ปลาทูก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะ ปลาทูก็ลองจะไปดูนะ เอาละทุกคน ก็จะไปรับชมคลิป ปลาทูขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย บาย เอาล่ะทุกคน พี่ๆครับ ปลาทูเนี่ยได้เข้ามาในป่าละ ก็อีกไม่ไกลละที่ไอทองอินอยู่นะ ปลาทูเนี่ยมาคนเดียว พี่เสือไม่สบาย พี่เสือก็ได้ให้ปลาทูยืมกล้องมา ปลาทูก็เลยเอามาด้วย แต่การถ่ายพี่เสือได้สอนแล้ว ปลาทูน่ะก็เลยจะขึ้นมานะครับ ปลาทูก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะ แต่ก็พอรู้เรื่องอยู่นะครับ ทุกคนว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งไหนร่มเย็นกว่านะ ก็คอมเมนต์มาเลย เรื่องคอมเมนต์พี่เสือได้บอกหมดแล้ว ว่าถ้าเราพูดอะไรเดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์ เช่นที่นี่หรือเปล่านะทุกคน พี่เสือน่ะ ได้บอกว่ามันจะมีหน้าผาแล้วก็มีถ้ำอยู่ วันนี้ ท่านมูเซอร์ ก็ได้ให้โชควิเศษกับปลาทูมา ปลาทูก็เลยเอามาใช้นะ ตอนนี้เนี่ยปลาทูก็ได้เดินเข้ามา ยัง ป่าลึกแล้ว ปลาทูก็ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ปลาทูก็เลยจะเข้าไปข้างในนะครับ ปลาทูรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรแปลกๆอะทุกคน ปลาทูว่ามันผิดปกติเกินไปนะ ทองอิน อยู่ไหน ปลาทูมารับแล้ว พี่ว่า ปลาทูจะข้ามน้ำไปดูดีไหม ว่า ทองอินได้อยู่ข้างในหรือเปล่า ปลาทูได้ยินเสียงอะไรเดินมาด้วย ใครครับ ทุกคน เหมือนปลาทูเห็นใครอยู่ก็ไม่รู้ มันปิดหน้าด้วย ทุกคนเห็นไหม คือใครครับ ปลาทูถามเขาไม่ตอบเลย เขาถือมีดด้วย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เขาถือมีดอะ กระเป๋าพี่เสือมีอะไรมั่ง อุ้ย หวานเจี๊ยบ นี่นะทุกคน มีอันนี้ด้วย มีด ปลาทูพร้อมแล้ว พร้อมยัง เข้ามาเลย
มาเด็กเปรต
แกก็มาเลย
มาลองดีกับกูเหรอ
ใช่
กูจะไม่ยอมกลับไปเป็นทาสไอ้มูเซอร์อีก
ท่านมูเซอร์บอกให้มาตาม
กูไม่ไป
ต้องไป
ไอ้เด็กนี่
ปลาทูไม่เด็กแล้ว เราไม่อยากใช้กำลังเราก็คุยกันดีๆ
มึงยังมีของดีใช่ไหมถึงกล้ามาลองดีกับกูเนี่ย
พอมีอยู่ เข้ามาเลย ทุกคน ในที่สุด ผมก็เจอทองอินแล้ว มันมาปรากฏให้ผมเห็นแล้ว วันนี้ผมจะล่าเขากลับไปด้วยตัวของผมเอง เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย
อ่า
ทุกคน ดูเหมือนว่า เขาจะเตะโดนหิน แบบนี้ เข้าทางของปลาทูเลย เข้าไปครับ ออกมาเลย ทำไมเข้าประตูเขานะ ทุกคน
อ่ะ
เขาหนีอ่ะ
ไอ้นี่เหมือนกับดักเลยเหรอ ฮะ
ดีนะปลาทูได้เตะหินลูกนั้นออกก่อน เลยไปโดนมันแทน วันนี้ปลาทูจะจัดการเลยนะทุกคนนะ รอดูเลย เข้ามาเลยครับ มาเลย
ห้ามใช้อาวุธ
คุณก็ทิ้งด้วย
ห้ามใช้อาวุธ
แกก็ทิ้งด้วย มาเลย แป๊บนึง รอก่อนนะ เดี๋ยวเจอปลาทู
ขากู ขากู
ถูกจับได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เป็นไง
อ๋อแต่ขากูไม่เจ็บนะ อ๋อ
มาเลย
ขากู
มาเลย ปลาทูพร้อมแล้ว
ขาแล้วมึงมาซ้ำเติมกูอย่างเงี้ย ฮะ
แผลกระจอก แค่นี้ไม่เจ็บหรอก ลุกขึ้นมา พร้อมยัง
เอ้ยมึงจะทำอะไรวะ
เจ็บวิเศษ
อ๋อ อ๋อ ขากู เจ็บ
เจ็บไหมจัง ทุกคน เขาโดนปลาทูจับแล้ว ฝีมือเขากับฝีมือปลาทูคนละชั้นกัน
กูไม่อยากกลับไปเป็นทาสไอ้มูเซอร์
ต้องกลับ
ไม่กลับ ไม่อยากกลับไปเป็นทาสไอ้มูเซอร์
ยังไงก็ต้องกลับ ไม่กลับใช่ไหม
ไป
ไป ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย
อ๋อให้มือกู
มานี่ก่อน ไป อย่าดิ้น อุ๊ย ทุกคน เขาใช้อาวุธใส่ปลาทู เกือบแล้วทุกคน เขาเกือบฟันโดนปลาทูแล้ว
ตามมาแล้ว
ทุกคนว่าปลาทูจะตามดีไหม เขาเหลี่ยมใส่ปลาทู เขาจะเอามีดฟันปลาทูด้วย เขาขี้โกง ไม่เป็นไร วันนี้ปลาทูจับไม่ได้ วันหน้าปลาทูไม่ปล่อยไว้แน่ เดี๋ยวยังไง ก็หนีไม่พ้น เพราะไง แก้เชือกวิเศษของปลาทูไม่ได้ <laughs> หนีเลยปลาทูขี้เกียจตามแล้ว หนียังไงก็แก้เชือกวิเศษไม่ได้ เป็นยังไง อุ๊ย ทุกคน เขาขี้โกงอ่ะ เขาเอาหินปาลงมาด้วย เขาโกง เขาไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่เป็นไรหรอกนะทุกคน เพราะยังไงปลาทูก็จับเขาได้ เพราะว่าเขาโดนเชือกวิเศษของปลาทูแล้ว แก้ไม่ได้แล้ว โดนปลาทูจับแล้ว เดี๋ยวยังไงปลาทูค่อยมารับตัวก็ได้ปลาทูขี้เกียจตามแล้ว เดี๋ยวปลาทูจะลองดูก่อนนะทุกคนว่าทองอินเขาจะหนีหรือเปล่า ผมจะเล่าให้ทุกคนฟัง ทองอินเขาเคยเป็นลูกศิษย์ของท่านมูเซอร์ แต่เขาทำผิดกฎของท่านมูเซอร์เยอะไว้มาก เลยเขาหนีออกมา ท่านมูเซอร์ไม่ได้ใจร้าย แต่เขาเองที่ใจร้าย เขาไม่เชื่อฟังเลย จนตอนนี้เขาก็บ้าไปหมดแล้วนะทุกคน สติเขาไม่มีแล้ว
เชือกเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุกคนเห็นไหม
เออมันแกยากวะมีดยังฟันไม่เข้าเลยวะ
ก็นั่นเป็นเชือกอาคมของท่านมูเซอร์ไง ท่านมูเซอร์ให้ปลาทูมา
มีดเหี้ยยังฟันไม่เข้าเลยวะ
เป็นยังไงล่ะ เชือกอาคมไม่มีสิ่งใดทำได้ นอกจากท่านมูเซอร์แก่เอง
มีดยังฟันไม่เข้าเลยมึงดู
ก็ใช่ไง
เอ้ย
แกเองไม่ใช่เหรอ ที่ไม่เชื่อฟังท่านมูเซอร์
ไม่อยากกลับไปแล้ว
ถ้ายอมดีๆ ท่านมูเซอร์ก็อาจให้โอกาส
ไม่อยากกลับไปแล้ว
ไปกับปลาทู
ไม่อยากกลับไปแล้ว
ถ้าเชื่อฟังตั้งแต่แรก ท่านมูเซอร์ก็ไม่ทำแบบนี้หรอก
ไม่อยากกลับไปแล้ว
เป็นแกเองไม่ใช่หรอทองอิน ที่ไม่เชื่อฟังท่านมูเซอร์ ปลาทูก็ไม่อยากพูดเยอะ
เฮ้ย
ลงมาซะดีๆ ปลาทูไม่อยากใช้กำลังแล้ว ปลาทูร้อน กลับไปกับปลาทู
ไม่เอา จะยอมตายที่แห่งนี้แหละ
เอาเลย ถ้าไม่อยากมีชีวิตก็เชิญเลยครับ ปลาทูไม่ห้าม
ไว้พบกันชาติหน้าแล้วกัน
เขาหายเข้าไปแล้ว เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนปลาทูใช่ไหม เขากระโดดลงมาทางนี้ แล้วเขาก็หายเข้าไปแล้ว แบบนี้จะปลาทูจะเห็นเขาอีกไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ปลาทูไม่เสียใจ เดี๋ยวให้ท่านมูเซอร์ดูให้ก็ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ปลาทูไม่เสียแรงตามเขาแล้ว ปลาทูแค่เดินขึ้นมาบนเขาปลาทูก็เหนื่อยมากเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวปลาทูเนี่ยจะรีบกลับไปรายงานให้ท่านมูเซอร์ฟัง ว่าทองอินเขาหายไปแล้ว เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม ทองอินเขากระโดดลงมา ปลาทูไม่ได้ทำร้ายเขา เขาทำร้ายตัวเอง ปลาทูไปแล้ว ปลาทูไม่อยู่แล้ว ปลาทูกลับไปรายงานท่านมูเซอร์ดีกว่า ปลาทูไม่เสียใจเลย ที่เขาเนี่ย กระโดดลงไป เพราะปลาทูเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาเหมือนกัน เพราะเวลาปลาทูอยู่กับเขา เขาชอบแกล้งปลาทูมากเลย ปลาทูเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าเขามากเลย เพราะปลาทูเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยเขาชอบแกล้งปลาทูนะ ปลาทูก็อยากให้เขาโดนท่านมูเซอร์สอนมั่ง เวลาถ้าท่านมูเซอร์เขาสอนวิชา ทองอินเขาเนี่ย ไม่ค่อยสนใจอะไรเลย เขาเนี่ย ท่านมูเซอร์เล่าว่า เขาเนี่ย เป็นเด็กที่โดนพ่อแม่ทิ้งมา ท่านมูเซอร์ก็เลยเก็บมาเขามา เมื่อก่อนเนี่ย ท่านมูเซอร์น่ะ เคยเลี้ยงเด็กเยอะมาก จนตอนนี้ เด็กที่เขาเลี้ยงมา เด็กพวกนั้นเนรคุณมาก พอได้ดีเยอะ เขาก็ลืมท่านอาจารย์ของเขา จนเขา ไม่สนอาจารย์เลย จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์เล่าให้ปาทูฟังว่า ท่านอาจารย์เคยป่วย พวกเขาก็ไม่เคยดูแลปาทูท่านอาจารย์เลย พวกเขาเป็นเด็กที่ไม่ดีมากเลย ปาทูไม่อยากทำตามเหมือนพวกเขา ปาทูอยากเป็นเด็กดี ทุกคนว่า ปาทูจะเป็นเด็กดีได้ไหม ของท่านมูเซอร์ ตอนนี้ ปาทูก็อยู่กับท่านมูเซอร์แค่2คน แล้วก็เจ้าโก้ ทุกคนไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยใช่ไหม เดี๋ยว ปาทูว่างๆปาทูจะยืมกล้องพี่เสือไป แล้วก็ไปถ่ายให้ทุกคนดู ว่าเจ้าโก้สบายดี เจ้าโก้น่ะเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เป็นเด็กที่คิดไวทำไว นะทุกคน ตอนนี้ปาทูพูดปาทูเหนื่อยมากเลย ไม่รู้ว่าปาทูจะถึงบ้านเมื่อไหร่ ปาทูต้องไปหาพี่เสือก่อน เอาของไปให้พี่เสือ นะทุกคน เดี๋ยว ปาทูเนี่ย ขอ กลับก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ปาทูไปก่อนนะปาทูเหนื่อยมากเลย สวัสดีครับ